ปู่จั่นพรานห้าว ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่สี่ ดึกสงัด ป่าทั้งป่าเงียบสงบ ความรู้สึกของสองพรานหนุ่มกึ่งกึ่งไว้ใจกึ่งกึ่งกังวล ไอ้ที่สงบก็ใช่อยู่แต่มันสนิทมากเกินไป ราวตีสองเศษความเคลื่อนไหวผิดวิสัยพลันอุบัติขึ้นอีกครั้งทางซ้ายมือซึ่งเป็นต้นห้วย เสียงย่ำเท้าของคนจำนวนหนึ่งแววมาเป็นระยะและเริ่มชัดขึ้นทีละน้อยไร้วี่แววจะสิ้นสุด และแล้วร่างแรกก็ปรากฏขึ้นจากความมืดอึมครึม ร่างนั้นทะมึนดำเสียยิ่งกว่าม่านราตรี เดินงนเงนโยกเอ็นไปมาทว่าก็แข็งทื่อในคราวเดียว ต่อมาและต่อมาอีก ร่างที่สอง สามและสี่ก็ตามมาเรื่อยๆ เดินในลักษณะเดียวกัน ราวกับนี่เป็นระเบียบห้ามไม่ให้แสดงออกเกินนี้จะแตกต่างก็เพียงส่วนสูงที่บางคนเห็นเพียงอกของไอ้ทะเท่านั้นแต่กับบางคนสูงชะลูดปานเปรตมนุษย์ วิญญาณคนตายทางที่ต้องไปถูกบิดเบือนจึงหลงมาที่นี่ ผับผ่าสิวะ ไม่รู้ประตูมันทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่มีกี่สิบกี่ร้อยดวงแล้วที่เพ่นพ่านทั่วป่านี่หรือป่าไหนๆ เวรแท้ๆเชียว ใครมันช่างทำโง่ๆแบบนี้ ปู่จั่นขบกรามบ่นกับตนเอง ไปเดี๋ยวก่อนนะปู่ไม่ใช่ว่าตายแล้วต้องไปนรกหรือสวรรค์เลยหรอกหรือ ไงมาเดินท่อมๆอยู่แบบนี้เล่า เจ็ดวัน กฎเจ็ดวันยังไงเล่าพวกเอ็งไม่เคยได้ยินหรือไง ปู่จั่นถามกลับทั้งตัวไอ้ทะผู้ตั้งกระทู้และไอ้เกียงต่างก็ส่ายหน้าดิก อดีตพรานชราหัวเราะหึ บอกเพียงแต่ว่าหากไม่เคยได้ยินอธิบายอะไรไปก็เท่านั้นเปล่าประโยชน์ให้ทั้งคู่เตรียมปืนรอเอาไว้กระสุนก็ให้ใช้กระสุนอาคมเพราะที่จะยิงไม่ใช่คนหรือสัตว์ธรรมดา ก่อนหน้านั้นพวกเองสองคนติดตามไปไหนมาไหนกับข้ามานานข้าขอถามหน่อย ทำไมจึงทำแบบนั้น ทำไมจึงยอมติดตามข้าทั้งที่ข้าก็เป็นแค่คนแก่ธรรมดาธรรมดา เพราะเราศรัทธาเราเชื่อว่าปู่มีดีปู่ไม่ใช่แค่ตาแก่หงำเหงือกทั่วไป เหตุผลก็ง่ายๆแค่นี้แหละ ไอ้ทัศตอบตามซื่อทุกคำล้วนมาจากใจปู่จั่นยิ้มอ่อนให้กับคำตอบนั้นพยักหน้าเล็กน้อยและถามต่ออีกซึ่งคราวนี้เป็นคำถามสำคัญ ถ้าอย่างนั้นพวกเอ็งจะเชื่อใจข้าไหม เชื่อในสิ่งที่ข้าทำเชื่อในสิ่งที่ข้าให้ นั่นเป็นสิ่งที่พวกฉันทำมาตลอดเลยนะปู่ คราวนี้ไอ้เกียงตอบบ้าง ดี อดีตพรานชราว่า ฟังให้ดี สิ่งที่ข้าจะบอกต่อจากนี้จำให้ขึ้นใจ ข้าจะบอกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หากทำไม่ผิดจากข้อห้ามมันจะเป็นเกราะคุ้มภัยให้เอ็งทั้งคู่ไปชั่วชีวิต แต่หากเอ็งระเริงปล่อยใจให้ลอยไปตามกระแสน้ำแห่งความลุ่มหลง มันจะกลายเป็นกระสุนที่พุ่งทะลุหัวใจของพวกเอ็ง ว่าแล้วปู่จันก็สอนหนึ่งในวิชาโบราณซึ่งปัจจุบันนับได้ว่ามีเพียงตนเท่านั้น ที่เรียนรู้และสำเร็จให้สองพรานหนุ่ม ทุกขั้นตอนทุกอักขระเอ่ยออกมาชัดถ้อยชัดคำและมันทั้งคู่เองก็จำได้ดีวิชานี้มีไว้เมื่อตกตาร้ายจนยากจะหาทางอื่นแก้ได้ ทว่าที่บอกว่าหนึ่งในวิชานั้น ปู่จันกลับสอนให้ถึงสอง อย่างหนึ่งยามต้องใช้ต้องสวดต้องไหว้ อีกอย่างหนึ่งสำเร็จเสร็จสิ้นทันทีที่บนห้างจะติดตัวสองพรางคู่หูไปจนตายและไม่ต้องปลุกใดๆสามารถใช้ได้เลย ความดึกสงัดของผืนป่าผ่านไปด้วยความเชื่องช้าราวกับกาลเวลามีคนเล่นตลก วิธีการคำนวณโมงยามแบบโบราณโดยดูจากพระจันทร์และหมู่ดาวปู่จันเคยสอนให้มันทั้งคู่แล้วไอทะใช้อยู่เป็นประจำรวมทั้งครั้งนี้มันบ่นอุบอยู่หลายครั้งว่า นี่ก้งเก๋งหรือดวงจันทร์กลางกบาลเป็นอัมพาตไปแล้วหรือไร เหตุใดจึงแทบจะเรียกว่าค้างตึงนิ่งสนิทแบบนี้ ปู่จันหัวเราะในลำคอหึหนึ่งแล้วบอกว่านี่แหละคืออำนาจของผีหลอกลวงปรับเวลาหรือก็คือการทำให้มนุษย์สัมผัสและเข้าใจถึงความจริงตรงหน้าบิดเบือนไป คือการละเล่นโปรดชนิดหนึ่งของพวกมัน การที่เวลาราวกับจะหยุดเคลื่อนไหวโมงยามนิ่งไป ดวงจันทร์พระอาทิตย์หยุดอยู่กับที่แปลว่าพวกมันกำลังจะปรากฏตัวออกมาแล้ว จังหวะนั้นเองบรรดาดวงวิญญาณที่ทยอยเดินหายเข้าไปยังช่องว่างระหว่างต้นไม้ใต้ห้างพลันแตกขบวนเมื่อมันมีเงาหนึ่งปรากฏตัวขึ้น มันใหญ่กว่าซ้ำยังมีรูปร่างต่างไป ราวกับอสุรกายอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวสูงโย่งกำยำกว่าวิญญาณธรรมดาร่วมเท่า บนหัวมีเขาคล้ายควายหากแต่ใหญ่และแหลมกว่า ดวงตาของมันแดงวาบและมันไล่กระชากเอาวิญญาณดวงอื่นๆกัดกินเป็นอาหารอย่างโหดร้ายที่สำคัญมันไม่ได้โผล่มาจากที่เดียวกันกับวิญญาณทั้งหลาย หากแต่มาจากป่าอีกฟากอันมืดมิด นั่นไอ้ตัวนั้นแหละยิงมัน ปู่จันสั่ง ไอ้ทะรับคำรู้ตัวก่อนเพื่อนเล็งและเหนี่ยวไกด้วยความชำนาญ สองพรานหนุ่มเห็นชัดเจนว่า ประดู่ป่าซึ่งอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับปีศาจตนนั้นเหนือแตกกระจายจากอำนาจของกระสุน แต่นั่นเกิดขึ้นเสี้ยววินาทีหลังจากร่างของมันถูกทำลายกลายเป็นฝุ่นเถ้าหรือผงธุลีไป อสูรนรก ปู่จันสบถ เตรียมตัวไว้เถอะมันมาอีกแน่ ขาดคำปู่จันชนิดลิ้นยังไม่ทันเข้าปากป่าทั้งป่าพลันสั่นไหวโครมครามราวกับไม้แต่ละต้นถูกจับเขย่าทั้งที่ไม่มีลมพัดรุนแรงใดๆเปลวไฟที่เต้นเร่าบนปลายคบยังคงอยู่ดีติดก็แต่แสงของมันเริ่มเปลี่ยนสีไปทีละน้อยแล้วเท่านั้นเอง จากส้มเป็นแดงและตัดเป็นเหลืองในพริบตาต่อมาค่อยๆเข้มเป็นเขียวและเรือเรืองอยู่แบบนั้นยังผลให้ทั่วอาณาบริเวณที่ตายเห็นเขียวชอุ่มไปหมด นั่นยิ่งทำให้ภาพเบื้องล่างน่าหวาดผวาหนักขึ้นกว่าเก่าเป็นร้อยเท่าพันทวี จิตสุดท้ายของคนตายใบหน้าเรียบเฉยเดินแข็งทื่อเป็นแถวยาวและเสียงราวป่าสั่นไหวตอนรับการมาเยือนของบางอย่างซึ่งชัดเจนว่าจำนวนของมันมีมากซ้ำยังตัวใหญ่ ช้างหรือโขลงช้างป่างั้นหรือสองพรานหนุ่มคิด ปู่จันไม่รอให้ตั้งคำถามตะเบงเสียงบอกอย่าให้ไฟดับจุดคบใหม่ทันทีเดี๋ยวนี้พร้อมกันนั้นราวกับเปลวไฟเจ้ากรรมก็รู้ว่ามันมีความสำคัญและเกิดเล่นตัว หลังเปล่งสีเขียวสว่างเรื่อเรืองอยู่พักใหญ่ กลับค่อยๆมอดทำท่าจะดับไปเสียดื้อๆมันไม่ใช่อาการที่เกิดจากลมพัดหรือเชื้อหมดใดๆหากแต่มันจะดับเอง ดับลงง่ายๆ ไอ้ทะฉวยใต้ที่เรียงไว้และเร่งจุดทันทีเช่นกัน ฝ่ายไอ้เกียงมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้เนื่องจากอีกฝั่งห้วยอสูรกายตัวใหญ่อีกตัวโผล่มาแล้วคราวนี้ไม่อาจระบุรูปร่างของมันได้ชัดนักว่าจะเป็นไปในทางไหน คนก็ไม่ใช่สัตว์ก็ไม่เชิง ดวงตาของมันแดงวาบเช่นเดียวกันกับมียักษ์และครึ่งมนุษย์ครึ่งควายก่อนหน้านี้ ทว่าจุดประสงค์ของมันชัดเจนกว่าไม่ใช่ดวงวิญญาณที่เดินเรียงแถวหน้าขาววอกตาลอยอยู่เบื้องล่าง หากจะเป็นสามคนบนห้างที่กำลังวุ่นวายอยู่ต่างหากเล่า มันสาวเท้าด้วยอาการปาลิงข้างกำลังวิ่ง เดี๋ยวสองขาเดี๋ยวสี่ขากระทั่งมาถึงกลางห้วยก็กระโจนพรวดสุดแรงน้ำแตกซ่าองศาคเนล่วงหน้าได้เลยว่าตรงลงบนห้างยังสวยงามแน่ๆ ปู่จันลุกพรวดฉวยปืนไอ้ทะตวัดและยิงเปรี้ยงแสกหน้าอย่างแม่นยำเช่นเดียวกันตัวของมันแตกสลายกลายเป็นเถ้าสีดำฟุ้งกระจายไปพร้อมกับเสียงร้องก้องสะท้อนแหลมแสบแก้วหู ไอ้ทุยลุยเลยลูกพ่อ อดีตพรานคำรามลั่น สองพรานหนุ่มเหลียวหน้ามองกันตั้งคำถามในใจ ทุยไหน วินาทีต่อมาป่าทางด้านหลังเกิดเสียงแตกโครมประหนึ่งสัตว์ใหญ่ตะลุยออกมาพร้อมกับเบื้องหน้าฝั่งตรงข้ามเองก็มีเช่นกัน มียักษ์ตัวนั้นนั่นเองไม่ก็เป็นตัวอื่นที่มีขนาดตัวไล่เลี่ยกัน ฝั่งที่วิ่งออกจากป่าใต้ห้างเป็นควายถึกขนาดใหญ่ไม่หย่อนกว่ากันมากนัก ชัดเจนว่าไม่ใช่ควายบ้านหรือควายป่าธรรมดาเห็นจะไม่พ้นไอ้ทุยของปู่จันนั่นกระมัง สัตว์ปีศาจทั้งคู่พุ่งชนกันดังโครมสนั่นสะเทือนไปทั้งป่า ไอ้ทุยของปู่จันถอยออกมาจนได้ระยะและใช้เขาที่ทั้งยาวใหญ่และแหลมตวัดขวิดเข้าเต็มสีข้างมียักษ์ผงะเซไปบ้างเล็กน้อยตบฉาดสวนกลับ เล่นเอาควายมึนพอเรียวแรงมหาศาลของอีกฝ่ายปัดเสียมันหันกลับมาอีกฝั่งแต่มันไม่ยอมโดยง่ายขณะที่หมียักษ์ปีศาจพุ่งเข้ามาเพื่อปิดงานมันสะบัดหัวกลับ เสียบเขาเข้าเต็มพุงใหญ่ๆขนหนายุบยับดังซวบ ลมหมีร้ายหมีปีศาจก็กลายเป็นเถ้าตามสองตัวก่อนหน้านี้ไป แต่แล้วยังไม่ทันที่จะมีใครดีใจเงาดำใหญ่ก็โผล่มาอีก คราวนี้ไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่มากันมากมายหลายสิบ แน่นอนว่าไอ้ทุยของปู่จันรับไม่ไหวแน่ๆ เพียงพริบตาเดียวควายอาคมของอดีตพรานเฒ่าก็ถูกกลืนกินฉีกกระชากเป็นเศษเล็กเศษน้อย ไอ้ทะไอ้เกียงจำคำเข้าไว้จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างอยู่แต่บนห้างจนกว่าจะเช้า เกิดอะไร เกิดอะไรนั่นหมายความว่ายังไง เฮ้ยปู่เดี๋ยวก่อน ไอ้ทะร้องลั่นเมื่อเห็นอดีตพรานเฒ่าให้คำตอบด้วยการกระทำ ขวาย่ามขึ้นพาดบ่าชักมีดอินเนบเล่มยาวคมวาวขาววับออกมาแล้วก็โจรลงสู่เบื้องล่างด้วยความสูงขนาดนั้นคงไม่ต้องถามถึง ต่อให้เป็นคนหนุ่มแน่นก็มีสิทธิ์แข้งขาหักได้ง่ายๆ แล้วกับคนเฒ่าอย่างปู่จันเล่าจะไปเหลืออะไร ทว่ามันทั้งคู่คิดผิดไม่เห็นว่าทันทีที่ลงพื้นได้ปู่จันถลันตัวไปด้านหน้าในท่าพุ่งแบบไม่มีชะงักจากการใช้มีดอินเนบในมือฟันใส่อสุรกายนรกอย่างบ้าคลั่งตัวแล้วตัวเล่าที่โผล่เข้ามาและถูกฟันเสียกระจัดกระจายครั้นแล้วครั้งเล่าที่ปู่จันถูกหวดด้วยฝ่ามือกระเด็นหงายท้องแต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้ในทันทีและสำเร็จโทษไอ้ตัวที่ทำร้ายแก การต่อสู้ระหว่างหนึ่งมนุษย์เฒ่ากับหลายสิบวิญญาณร้ายอสุรกายนรกนั้น ทำเอาสองพรานหนุ่มไอ้ท้ากับไอ้เกียงอาปากค้าง รู้อยู่ว่าปู่จันเก่ง แต่กับการออกท่าออกทางที่ทั้งรวดเร็วรุนแรงและคล่องแคล่วปานนี้ มันไม่สวนทางกับอายุไปหน่อยหรอกหรือ และวินาทีนั้นบางอย่างที่ดูผิดปกติก็เกิดขึ้นแก่ตามันทั้งคู่ เมื่อทุกๆอสุรกายที่ถูกปู่จันฟัน จนกลายเป็นเท่าธุลีวิญญาณของพวกมันถูกดูดเข้าปากที่อากว้างรับและกลืนกินของแกจนหมด และทุกๆครั้งในตาของอดีตพรานชราจะแดงวาบสว่างโร่เช่นเดียวกับเมื่อครั้งที่พวกมันกลืนกินวิญญาณอื่น นี่เองหรือนี่เองใช่ไหมความลับและพลังกายมหาศาลที่สวนทางกับอายุของปู่จัน แกเองก็กินวิญญาณเช่นเดียวกับพวกมันงั้นหรือ ยิ่งนานเข้าปู่จันยิ่งมีท่าทีน่าหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ตามเนื้อตามตัวมีเส้นเลือดปูดโปนจนแลเห็นสีดำได้ถนัดชัดเจนแม้จะอยู่ในความสลัวรางและแม้แกจะเคลื่อนไหวรวดเร็ว แต่น่าแปลกที่มันทั้งคู่กลับมองเห็นได้และไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหวของปู่จันอดีตพรานชราเท่านั้นแม้แต่ภูตพรายร้ายกาจทั้งคู่ก็มองเห็น บางคราวมันเร็วจนต้องหันตามแทบตาลายแต่บางคราวกลับเชื่องช้าปานเดินย่องทั้งที่ไอตัวที่พวกมันจ้องเขม็งมองนั้นกระโจนอย่างรวดเร็วและที่ยังความอัศจรรย์ใจให้มันทั้งคู่ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด คือการที่เมื่อครวญในใจว่าหากรอบกายสว่างกว่านี้คงจะดีไม่น้อยพวกตนพลันเกิดอาการแสบร้อนรอบดวงตาจนต้องขบกรามครางอวยอยู่ครู่ แล้วจากนั้นป่ายามราตรีก็เกิดสว่างไสว มองไปทางใดก็เห็นได้ง่ายดายปานสว่าง ไอ้ทะ เออรู้แล้วเว้ย สองพรานหนุ่มร้องเตือนกันพอรับรู้ได้ว่านี่แหละเวลาที่ต้องใช้ในสิ่งที่ปู่จันสอนมันมาถึงแล้ว ปืนสองกระบอกถูกปลดเอากระสุนออกปล่อยรังเพลิงให้ว่างเปล่าจากนั้นจึงว่าพระคาถาที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดมาแบบสดสดร้อนๆประจุเข้าไป มันคือวิชากระสุนพระรามเสกเป่าอาวุธให้มีพลานุภาพทำลายล้างมารร้ายหรือปีศาจชั่วได้อย่างไม่มีการชะงัก ขึ้นอยู่กับว่าพลังจิตของผู้ใช้ แกร่งและมีมากแค่ไหน และกระสุนที่ว่าก็ไม่มีอยู่ในโลกแห่งเนื้อหนังของมนุษย์ มันจะอัดกระแทกและทำลายเฉพาะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกวิญญาณเท่านั้น วิชานี้หากผู้สำเร็จและใช้มันจนคล่องเกิดแค้นเคืองใคร พกปืนเปล่าไร้กระสุนไปจ่อกระบาลแล้วลั่นไกดังคลิก แน่นอนว่าเหยื่อจะไม่ได้รับบาดเจ็บหรือเกิดบาดแผลใดๆให้ผู้กระทำมีความผิดทางกฎหมาย แต่วิญญาณนั้นจะบุบสลายถูกทำลายกลายเป็นเพียงร่างที่ไร้ความรู้สึกไม่ตอบสนองใดๆนอนรอความตายที่คืบคลานกลืนกินอย่างช้าๆเขาว่าปู่แกกินไม่ไหวแล้วว่ะมากกว่านี้จะกลายเป็นปีศาจเสียเองความรู้สึกมันบอกแบบนั้น เห็นด้วยอย่างแรงเลยว่ะเกลอเอ๋ยงานนี้ต้องมีคนช่วย ซึ่งคงไม่พ้นข้ากับเอง ไอ้ทว่าไอ้เกียงเสริมประทับปืนขึ้นเล็งและยิงไปอสุรกายด้านล่างทีละตนทีละตนเพื่อช่วยลดภาระในการกำจัดให้ปู่จันอีกทีหนึ่ง นานเท่าไรไม่อาจรู้ได้ที่สองพรานหนุ่มและหนึ่งอดีตพรานชรากำจัดเหล่าอสุรกายที่โผล่ออกมาไม่ยอมหยุดหย่อนแบบนั้น กระทั่งเสียงไก่เถื่อนขันดังแว่วมาแต่ไกล บอกมวงยามว่าอีกไม่นานเวลาของผีจะหมดแล้ว นั่นแหละพวกมันจึงหยุดค่อยๆล่าถอยและหายไป คืนความสงบให้ป่าใหญ่อีกครั้ง นั่นรวมถึงขบวนวิญญาณที่เดินเนิบช้าจากประตูหนึ่งไปอีกประตูหนึ่งด้วยเช่นกัน เฮือกสุดท้ายของร่างมนุษย์ที่เริ่มปริแตกจนเจียนจะทนไม่ไหว ปู่จันกระโดดข้ามห้วยไปยังจุดที่เป็นต้นกำเนิดของวิญญาณทั้งหลายแหล่ ใช้อีเหน็บเล่มเดิมฟันแหวกอากาศดังฉับ ภาพที่เห็นคืออาการบิดเบี้ยวเป็นรอยฉีกที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นราวกับตรงหน้านั้นมีม่านบางๆที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นกระทั่งถูกทำลายนั่นแหละ อดีตพรานเฒ่าจึงเข่าทรุดล้มลงลงกับพื้น แวบหนึ่งไอ้เกียงหลิวตาเพ่งนึกฉงนว่า ตนเข้าใจผิดไปเองหรือว่าเป็นความจริงเมื่อครู่ม่านอากาศที่ถูกตัดอีกฝั่งหนึ่งมันเห็นคล้ายจะเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่ผู้หนึ่งได้ยืนอยู่ทว่าแวบเดียวก็หายไป จังหวะที่ไอ้ทักกำลังปีนลงจากห้างเพื่อดูอาการอันน่าเป็นห่วงของปู่จันซึ่งสุดหวบกองลงกับพื้นไอโคลกโคลก อดีตพรานชราใช้แรงเท่าที่ยังเหลืออยู่ตะโกนกึ่งหอบว่าอย่าลงมาเป็นอันขาดต้องรอจนกระทั่งแสงตะวันขึ้นเท่านั้น เวลานี้ความชั่วร้ายที่แกกลืนกินเข้าไป กำลังพลุ่งพล่านอยู่ในตัวจนแทบคุมไว้ไม่ไหว หากมีใครลงมา แกรับประกันไม่ได้ว่าจะไม่ทำร้าย ขณะเดียวกันฟังแล้วเรากับปู่จันเองก็พยายามสู้กับตนเองสุดฤทธิ์ฝืนทนความเจ็บปวดทรมานกับบางสิ่งบางอย่างสุดกำลัง เสียงที่เปล่งออกมาด้วยอาการครวญครางคำรามขู่นั้น บางครั้งก็เป็นของแกเองบางครั้งก็เป็นของอย่างอื่นที่ได้ยินแล้วชวนให้ขนลุกไม่น้อย อีกทั้งกิริยาอาการที่แสดงออกนั้นก็บอกชัดเจนว่า แสนทุรนทุราย แกฉีกถึงผิวหนังตัวเองออกเสียงดังควากน่าหวาดเสียวขณะเดียวกันก็มีผิวหนังใหม่ปรากฏขึ้นแทนที่ในทันทีและหนังที่ถูกกระชากปาทิ้งนั้นก็จะแปลสภาพจากสดใหม่เป็นแห้งกรอบและยุ่ยสลายไป ในเวลาเพียงไม่นาน แกทำอยู่แบบนั้นซ้ำๆแม้จะเจ็บปวดเพียงใดทว่าก็ไม่ยอมหยุดมือ อ้ายทะเองก็ละล้าละลังตัวพาดคาอยู่กับลูกห้าง ใจหนึ่งก็อยากฝ่าฝืนลงไปช่วยปู่จันใจหนึ่งก็นึกถึงสิ่งที่อีกฝ่ายบอกไว้ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลงจากห้างเด็ดขาดจนกว่าจะเช้า และตัวมันก็ถูกกระชากพรวดให้ขึ้นมาอยู่บนห้างจนตัวลอยด้วยแรงของอ้ายเกียงเพียงคนเดียวและนั่นเองเป็นเหตุให้มันรอดจากการกระโจนขึ้นมาหมายตะครุบขาของปู่จันได้อย่างฉิวเฉียด ฝ่ายผู้จู่โจมเองก็คำรามลั่นด้วยความเกรี้ยวกราดเดินงุนง่านสลับคลานไปมาจนรอบใต้ห้าง ใบหน้าที่แหงนขึ้นมองนั้นแต่เป็นริ้วเขี้ยวแหลมตาแดงก่ำน่ากลัว อายทะถึงกับหอบหายใจทีกลืนน้ำลายเหนียวคอถามตัวเองซ้ำๆว่า นี่มันอะไรกันปู่จันเป็นอะไรไปแล้ว นี่คงเป็นเหตุผลที่ปู่แกว่าห้ามลงจากห้างจนกว่าจะเช้านั่นแหละ ดีแค่ไหนแล้วที่ข้านึกเอะใจ อยู่ไม่อยู่ปู่แกก็หายไปจากตรงนั้น ไอ้เกียงชี้ไปยังริมห้วยอีกฝั่งซึ่งก่อนหน้านี้อดีตพรานชรานอนเกลือกกลิ้งอยู่ตรงนั้น พอหันมาก็ปาเข้าให้แกยักแย่ยักยันจะกระโจนรวบเองอยู่พอดี หวิดไปแล้วไอ้เกอเอ้ย ด้านล่างปู่จันกำลังทั้งโมโหและทรมานสลับกันไปมาในคราวเดียว ประเดี๋ยวแกพยายามฉีกหนังซึ่งเริ่มแปรสภาพเป็นอมนุษย์ ประเดี๋ยวคำรามขู่ยั้งมือสู้กับตัวเอง อีกอย่างหนึ่งที่สองพรานหนุ่มสังเกตเห็นก็คืออดีตพรานชราพยายามอย่างยิ่งที่จะไปจากบริเวณนี้ ทว่ามันไม่เคยสำเร็จ เมื่อกระโจนหรือวิ่งไปถึงจุดที่ตัวแกเองนั่นเล่าเคยเดินย่ำทำเครื่องหมายไว้เป็นกระเด็นล้มหงายกรีดร้องออกมาสุดเสียงอย่างเวทนาระคนขนลุก สองเกลอแก้วด้านบนเองก็สุดสงสารเต็มอกแต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ภาวนาว่าให้เวลาที่เชื่องช้านี้ผ่านพ้นไปโดยไว ขอให้แสงแดดรำไรส่องลงมาถึงและปู่จันกลับเป็นปู่จันอย่างเก่าอย่าให้แกขาดใจตายเสียก่อนด้วยเถิด ความทรมานของพรานเฒ่าเริ่มทุเลาลงทีละน้อยพร้อมๆกันกับอาการคลุ้มคลั่งที่ค่อนไปทางสงบได้นานขึ้น ที่สุดแกก็หยุดนอนหอบปล่อยให้ตัวเองแช่น้ำอยู่ครึ่งตัวร้องบอกสองพรานหนุ่มบนห้างเสียงแผ่วว่า จบแล้วไม่เป็นอะไรแล้วแต่ยังไม่ต้องลงมา รอจนกว่าเช้าตรู่จะมาเยือนแกจึงค่อยมั่นใจมากกว่านี้ เวลาผ่านไปด้วยความเชื่องช้าอย่างว่าที่สุดแสงแรกของวันก็แตะปลายขอบฟ้าและค่อยๆทอตัวลมเลียผืนโลก ทันทีที่แลเห็นเส้นลายมือชัดเจน มันทั้งคู่เร่งปีนลงจากห้างเพื่อดูอาการพรานเฒ่า ปรากฏว่าเนื้อตัวของปู่จันไร้บาดแผลใดๆแม้แต่รอยขีดข่วนสักเล็กน้อย ที่น่าเป็นห่วงเห็นจะเป็นอาการอ่อนเพลีย ทำท่าจะหลับทุกครั้งที่แดดเลียหน้าเท่านั้น เป็นแบบนี้ทุกครั้งไป นี่แหละข้าถึงไม่อยากใช้ กลัวว่าสักวันมันจะกลืนกินจนกลับมาเป็นคนไม่ได้ ปู่จันว่าที่เห็นช่วงก่อนหน้านี้ทั้งหมดนับแต่แกกระโจนลงห้างเป็นอาคมอย่างหนึ่งที่มีในสมุดข่อยเล่มนั้น มันจะเปลี่ยนทั้งตัวและจิตของผู้ใช้ให้กลายเป็นอสูรเพื่อจัดการอสูรด้วยกันและกลืนกินอีกฝ่ายแกเคยใช้วิชานี้สามครั้งเท่านั้นรวมทั้งครั้งนี้ คราแรกเมื่อเรียนวิชาอื่นๆทั้งหมดในสมุดข่อยเล่มนั้นจนชำนาญและกลายเป็นเปิดประตูเรียกอสูรกายจากนรกรวมถึงผีหาซาตานทั้งหลายขึ้นมายังโลกมนุษย์ วิชานี้เป็นวิชาสุดท้ายและการเรียนทุกวิชาในสมุดข่อยก็ไม่ต่างกับการมอบวิญญาณให้อสูรกายร้าย เพื่อเป็นกุญแจในการเปิดประตูผี ดังนั้นผู้ที่เป็นต้นตอวิชาทั้งหมดจึงใช้วิชานี้เพื่อให้ผู้เรียนที่เรียกอสุรกายออกมา จัดการปราบมันให้สิ้น การไม่ให้คนอื่นเป็นอันตรายทว่าตัวผู้ใช้นั้นเล่าที่เป็นอันตรายเสียเอง การดูดกลืนไอปีศาจเข้าร่างไม่ว่ามนุษย์หน้าไหนก็ยากจะรับไหว จิตใจจะถูกเปลี่ยนให้คิดแต่เรื่องเลวร้าย แล้วสุดท้ายก็จะถูกครอบงำ ครั้งแรกและครั้งที่สองกับการใช้วิชานี้ ตัวปู่จันยังหนุ่มแน่น จิตใจและร่างกายเข้มแข็งแรงดี จึงสามารถสะกดข่มทุกอย่างที่อุบัติในทางชั่วร้ายได้ ด้วยตัวเอง และใช้เวลาเพียงไม่นาน ทว่าครั้งนี้ต่างออกไป ตัวแกทำเองไม่ไหว วูบหนึ่งซึ่งเป็นวูบใหญ่ แกกลายเป็นอสุรกายไปแล้วเดชะบุญไอ้เกียงตาไวและอาคมที่สะกดห้างรวมทั้งกลางเป็นขอบข่ายกั้นป่านี้ไว้ แข็งแกร่งพอให้แกแหกไม่ได้ อยู่รอกระทั่งแสงตะวันแยงตานั่นแหละจึงรู้สึกโล่งใจได้บ้าง แล้วเรื่องประตูละปูไหนจะพวกอสุรกายนรกที่ยังเพ่นพ่านอยู่อีก แบบนี้จะไหวหรือ ไอ้ทัศถาม คืนเดียวเลยคงไม่ไหวแต่ประตูถูกปิดแล้วไม่มีตัวอื่นออกมาได้อีกแล้วส่วนไอ้ตัวที่ยังเพ่นพ่านต้องแก้ไขเอาตามเรื่องตามราว ตอนนี้กลับหมู่บ้านก่อนสีหน้าแบบนั้นเอ็งมีอะไรอยากจะพูดหึไอ้เกียง ปู่จันว่าและถามในคราวเดียว ฉันว่าตอนที่ปู่ตัดอะไรสักอย่างตรงโน้น ฉันเห็น ไอ้เกียงเล่าว่า ภาพชายที่ตนเห็นนั้นแม้จะเพียงแวบเดียวแต่ก็ชัดเจนว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านแน่ๆสีหน้านั้นแค้นเคืองระคนตกใจอย่างเห็นได้ชัด ปู่จันขบกรามแน่นสบถหยาบว่า ไอ้หานี่เอาเข้าจริงๆงั้นหรือเมื่อหลายเดือนก่อนผู้ใหญ่บ้านพยายามรบเร้าให้ปู่จันสอนอาคมให้แต่แกไม่ยอมโดยเห็นถึงสันดานว่าทาสไม่ได้ สอนไปสักวิชาสองวิชาคงได้เอาไปทำในสิ่งไม่ดีแน่ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆไม่ทราบว่าตัวผู้ใหญ่ไปเรียนมนต์เปิดประตูนี้มาจากไหนแต่ที่แน่ๆลองท่าอาคมระดับนี้ยังทำได้เช่นนั้นวิชาชั่วร้ายอื่นๆก็คงไม่ยากแล้ว ทั้งสามสองพรานหนุ่มและอดีตหนึ่งพรานเฒ่าเร่งสาวเท้ากลับหมู่บ้าน เป็นไปดังคาดเรือนผู้ใหญ่ปราศจากวี่แววว่ามีคนอยู่ทั้งครอบครัวหายไปหมดไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ถามเอากับชาวบ้านคนไหนก็ไม่มีใครตอบได้ซ้ำยังถูกถามกลับว่าแล้วเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านจะเกิดขึ้นอีกไหม ตะเคียนนั้นไว้ใจไม่ได้ต้องโค่นทิ้ง ข้าบอกตั้งกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าเพราะตะเคียนนั่นคอยคุ้มกะลาหัวให้หมู่บ้านนี้มีชีวิตอยู่รอดได้ อยากโค่นก็โค่นไป แต่ถ้าเกิดเรื่องร้ายตายห่ากันทั้งหมู่บ้าน อย่ามาโทษว่าไม่เตือนก็แล้วกัน หลังตวาดใส่หน้าชาวบ้านที่ไปถามข่าวแล้ว ปู่จันก็จำต้องให้ไอ้เกียงหิ้วปีกกลับบ้าน ปล่อยให้ไอ้ทะอธิบายว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น และอะไรที่เป็นต้นตอและใครเป็นผู้ร้ายตัวจริง ทันทีที่ได้ยิน ชาวบ้านหลายคนเชื่อ หลายคนยังสองจิตสองใจ ไอ้ทะบอกว่าตอนนี้สุดจะรู้ว่าจะต้องไปตามหาตัวผู้ใหญ่ที่ไหน และจะกลับมาทำร้ายคนในหมู่บ้านหรือไม่ หรือที่ทำไปนั้นมีจุดประสงค์อะไรแอบแฝง แต่ที่แน่ๆ ขอเพียงมีปู่จันและพวกตนอยู่ รวมทั้งตะเคียนใหญ่ด้วย หมู่บ้านยังคงปลอดภัย เอาน่า ปู่แกก็ดุห้าวแบบนี้แหละ เชื่อเถอะ ทำตามที่แกบอกนั่นแหละดีแล้ว ว่าแล้ว ไอ้ทาก็เร่งสาวเท้าตามไปที่บ้านอดีตพรานชรา ตัวพรานจันเองจำต้องพัก ส่วนมันสองคนมีหน้าที่ทำการลงหลักปักหมุดอาคมล้อมกรอบหมู่บ้านเอาไว้ และต้องให้เสร็จภายในวันนี้ กันไม่ให้มีสิ่งใดก็ตามที่แหกม่านอาคมออกมาจากป่า รุกล้ำเข้าหมู่บ้านได้ เรื่องสะกด เรื่องอาคมนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ปู่จันทำได้อย่างไร ไอ้ทะและไอ้เกียงก็ทำได้ไม่ต่างกัน